แฟมแฟมแฟมยิงยิงยิง
น้องวิทย์ซัดยาวไปด้านหน้าให้น้องฟิโน่น้องฟิโน่เอาท่าลงน้องฟิโน่ล็อกหลบน้องฟิโน่ส่งให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มได้ลูกแล้วยิงเข้าไปเป็นประตูเลยครับขึ้นนำแล้วนะครับนะ ขึ้นนำเป็น นี่น้องฟิโน่มาดูนะครับเอาลูกลงอย่างสวยงามนะครับนะซึ่งเล่นกันมาตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับนะเข้าใจกันดีกับน้องแฟ้มได้โอกาสลูกนี้เห็นน้องแฟ้มยืนโล่งๆนะครับนะหมายเลข9ก็เลยแปะมาเบาๆนะครับนะน้องแฟ้มก็ช่างใจเย็นเหลือเกินนะครับลูกนี้ไม่ยิงก่อนนะครับเอาเท้า แปะลูกก่อนแล้วก็ค่อยๆซัดเข้าไปอย่างใจเย็นนี่นะครับนะน้องแฟ้มพิชาจารย์นำสีใหม่ลูกผมนี่ผมขึ้นภาพไปเลยนะครับนะเพื่อนเกลอกันนะครับเล่นกันมาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับนะใส่เสื้อสีชมพูนี่แขวนเหรียญอย่างดีนะครับตอนนั้นได้แชมป์แรกในชีวิตนะครับนะตอนอายุ6 ขวบอนุบาล นี่มาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีหนึ่งนะครับนะเล่นกันรู้ใจอย่างดีนะครับระหว่างน้องแฟ้มกับน้องฟีโน่
พิชชานดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ